ครับผม สวัสดีครับ จากโอซาวนะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่ชอบแต่งเครื่องเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ช่างทุกท่านนะครับ ที่รับทำเครื่องเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็มีบล็อก PCX สองพันสิบแปด นะครับ ถอดจากรถมาหนึ่งชุดนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าในบล็อกมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็เป็นแอมป์ class D สี่ channel นะครับผม pre ก็เป็น pre บลูทูธคาราโอเกะนะครับ แล้วก็มี capacitor นะครับผม ส่วน sub เป็น sub แปดนิ้วนะครับ คว่ำหน้าอยู่ข้างล่างนะครับ เสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ห้านิ้วหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็แหลมจานนะครับหนึ่งคู่ ครับผม ส่วนสายไฟที่เดินในคันนี้นะครับ เป็นสายซิลิโคนทั้งหมดนะครับ ผมจะพาไปลองฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งไว้ประมาณเที่ยงนะผม ครับผม จะเห็นไหมเนี่ย
ดีเจฟูดจัดให้
ครับผม เสียงก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับในชุดนี้นะครับ จัดส่งไม่ได้นะครับผม เพราะผมต้องเป็นคนติดตั้งเองนะครับผม เพราะว่าเสียงกลางแหลมเขาอยู่นอกตู้นะครับ สำหรับราคานะครับ ผมตั้งไว้ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม รวมติดตั้งนะครับ แล้วก็จะมีสายสำหรับใช้กับ switching ให้นะครับหนึ่งสายนะครับผม แถมไป ครับผมสำหรับเพื่อนๆใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า ครับผม ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการแนะนำชุดเครื่องเสียง PCX มือสองไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ